กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะ 4 ประตูนะคะ ราคาพิเศษค่ะ เพียง 139,000 บาท ราคาถูกมากๆ คุ้มๆ นะคะ Toyota Vigo prerunner ปี 07 เครื่อง 3,000 ซีซี 4 ประตู พร้อมใช้งานนะคะ สีไม่สวยค่ะ มีด้านบ้างบางจุด คานหน้าไม่สวย LR อยู่ครบ ฝากระโปรงเดิม เครื่องมีเสียงเคก น้ำไม่ดัน ไอไม่ออก รถขับปกติ ช่วงล่างไม่ดัง ภาษีขาดปีหนึ่ง คันนี้ไปตามสภาพนะคะ เหมาะสำหรับสายปั้นสายเก็บงานสายช่างนะคะ 139,000 บาทค่ะ ดูรถได้แถวพุทธมณฑลสาย 5 โลตัสศาลายานะคะ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมโทรคุยกันได้ค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป หรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรเข้าไปเลยก็ได้นะคะ 2 ช่องทางการติดต่อผู้ขายรถคันนี้ คุยโดยตรงนัดหมายไปดูตัวจริงกันด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ